สวัสดีครับ ผมจะมาอัปเดตกราฟของ Bitcoin นะครับ คลิปนี้นะครับทำขึ้นมาเพื่ออัปเดตราคาเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่เป็นคลิปที่แนะนำในการลงทุนนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูของใน MT5 ก่อนนะครับ MT5 ก็คือดูน่าจะ real time มากกว่าตัวของกระดานเทรดต่างๆนะครับเนี่ยผมคิดไปเองนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า นะครับนี่ผมเดี๋ยวตี trend line ก่อนนะ trend line ที่เขาเคยทำไส้มาก่อนหน้านี้ นะครับ จากจุดต่ำสุดนะครับ ยกขึ้นไปหาจุดสูงสุด นะครับผมจะเป็นลักษณะแบบนี้ low เมื่อเดือน สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ อยู่ที่40,000 40,000เท่าไหร่นะครับแป๊บนะครับ 39,200 ประมาณ 39,200 ดอลลาร์ต่อ1 BTC นะครับ แต่ถ้าเราดู time frame week นะครับ ยังไม่มีแท่งเทียนการกลับตัวเลยนะครับ ยังไม่มีแท่งเทียนการกลับตัว ถ้าเป็นไปได้ week หน้านะครับ ถ้าเกิดว่ามีการกลับตัวได้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับ แต่ผมดูแล้ว มันยังลงไม่สุดนะครับ ในเรื่องของ time frame สัปดาห์โอเค จริงอยู่ 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงอะมันขึ้นได้นะครับ เป็นแบบนี้ แต่เมื่อถึงครบ loop มันต้องทุบลงมานะครับ เป็นแบบนี้ นะครับ แล้วมันจะเยื้องเยื้องออกข้างจนกว่าทำให้เส้น stochastic อยู่ระดับ 3-4 แบบนี้ แต่ราคายังคงประคองแต่แถว 40,000 ได้ก็โอเคนะครับ เวลามันถึงดินเนี้ยมันก็จะอัดแท่งเดียวยาวได้เลย แต่ถ้าเกิดว่ามันพยายามอยู่แบบนี้นะครับ แสดงว่ามันพยายามลงหลุด 39,000 ดอลลาร์ นี่คือการเดาของผมนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะไปดู time frame เล็กนิดนึงนะครับ time frame day วันนี้มีโอกาสที่จะเป็นแท่งสีเขียวดึงขึ้นมาที่ 41,000 ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะขออนุญาตนะครับผมเป็นแบบนี้นะครับโทนนี้เลย ถ้างั้นแล้วผมจะลบตัวของ ตัวนี้นะครับ ก็ถ้าดูแบบนี้นะครับ ก็มันอยู่ในโหมดขึ้นนะครับเพื่อนๆนะ อยู่ในโหมดขึ้นอยู่นะครับ แต่ถามว่ามีโอกาสย่อลงตรงไหนได้บ้าง ก็มีโอกาสได้เช่นกันนะครับแถวโซน 40,000 นะครับ โอเค 40,000 พอดีกับ 40,400 เนี่ยมันไม่ได้ห่างอะไรมากมายครับ แค่ 400 ดอลนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคนไหนเทรด future มันก็เยอะเหมือนกันนะครับดังนั้นแล้วแนวรับนะครับก็อยู่ที่ 39,600 เหมือนเดิมนะครับ ประมาณโซนนี้นะครับใน time frame S1 แต่ลุ้นด้วยกันว่าจะดีดขึ้นไปได้นะครับ S4 มีโอกาสที่จะย่อตกลงมาโซนนี้นะครับเพื่อนๆมีโอกาสเช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมจะตีเส้นตามลาย trend line ก่อนนะครับ โอเคนะครับ โอเค ข้อในกรอบ area นี้นะครับเพื่อนๆน่าจะขึ้นไม่รอดอยู่นะครับ เป็นแบบนี้ ถ้าหลุดก็จะวนมาแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง 39,600 นะครับ ก็สร้างฐานเพื่อที่จะทำให้กราฟ week นะครับลงถึงระดับล่างแล้วก็ day ถึงระดับล่างตอนนี้ยังลงอยู่นะครับไอไดก็ชี้ลงเลยนะครับ โอเคมาดู time frame เล็กนิดหนึ่ง S1 นะครับ S1 ก็ยังลงอยู่นะครับS1 นะครับเป็น pattern trend ขึ้นนะครับแต่คิดว่าน่าจะขึ้นไปไม่รอดนะครับตอนนี้นะครับน่าจะลงได้นะครับผมนะครับก็ เมื่อวานวิ่งอยู่แถวๆโซนนี้ เขาไม่เยอะนะครับผมนะหลุดลงมา 39,900 39,800 700 ตรงเนี้ยนะครับอยู่โซนล่างๆตรงนี้ระหว่างนี้นะครับ ย่อ buy ดีกว่าไป short sell นะครับมันไม่แน่นอนนะครับเกิดวันดีคืนดีมันลากแรงมากเราจะทนถือไม่ได้นะครับผมนะครับ นี่คือกราฟของ Bitcoin นะครับผมโอเคนะครับ ก็สิ่งที่ผมพูดนะครับไม่ใช่เป็นราคาที่คุณต้องไปซื้อหรือแทงขึ้นแทงลงนะครับเพราะมีความเสี่ยงสูงนะครับมันก็อาจจะปิดได้นะครับผมนะแล้วก็อาจจะถูกได้เช่นกันนะครับก็แล้วแต่คุณจะเลือกติดแบบไหนนะครับผม โอเคนะครับนี่คือ time frame ของ M5T นะครับ M5T ต้องรอย่อแถวๆ 40,000 น่าจะดีกว่านะครับผม เนี่ยดูแถวๆนี้นะครับรอย่อดีกว่า โอเคครับนี่คือครับของ Bitcoin นะครับมาทักทายกันนะครับผม ส่วนตัวอื่นๆนะครับก็มีตัวไหนบ้างที่ดูนะครับก็ ไม่มีตัวไหนที่ดูเลยนะครับผมนะส่วน Baby Doge ก็ตอนนี้ BABY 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 Doge ตอนนี้อยู่ที่ 2,500 นะครับเลขกลมๆเลยนะครับเลขกลมๆเลยนะครับก็มีโอกาสถามว่ามีโอกาสย่อได้อีกหรือเปล่าผมว่ามีนะครับแถวๆ 2,200 เนี่ยโซนเนี้ย 2,200 เนี่ยผมว่ามีโอกาสนะครับสำหรับตัว Baby Doge นะครับผม โอเคนะครับก็อัปเดตกันแค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวยังไงคลิปหน้าค่อยมาอัปเดตใหม่นะครับก็มีหลายตัวนะครับมีเยอะมากคริปโตนะครับแต่ผมไม่สามารถที่จะอัปเดตให้กับทุกคนได้นะครับเพราะผมไม่แน่ใจว่าแต่ละคนเนี่ยลงทุนตัวไหนอยู่บ้างหรือสนใจตัวไหนบ้างยังไงก็คอมเมนต์ไว้นะครับก็อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่ผมทำคลิปขึ้นมาเผื่อว่าเพื่อนๆคงมีประโยชน์บ้างนะครับผม ถามว่า time frame day Dogecoin นะครับก็มีโอกาสที่จะ138 139ได้นะครับก็ฝากไว้คิดขอบคุณครับสวัสดีครับผม แป๊บ